เห็นแล้วเนาะ,ะต่อไปนะใครยังไม่ได้เห็นนะครับรัฐบาลนะออมสินก็ยังไม่เห็นนะทุกคนพิมพ์ออมสินนะออมสินประจำงวดวันที่1ธันวาคม64นะครับพิมพ์ออมสินอย่างวันนี้จะให้ออมสินรัฐบาลด้วยนะครับโค้งสุดท้ายแล้ววันพุธก็ค่อยถามไถยกันนะครับนะถามไถยหลังจากรัฐบาลออกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยเจอกันอ่ะทุกคนพีมอมสินออมสินเนี่ยไม่มีอั้นนะครับนะไม่มีอัน้นนะไม่มีอัน้นซื้อได้จนไปถึงเที่ยงอยู่นะเรลยดราคาถือว่าสูงนะครับอทุกคนพีมอมสินนะครับออมสินออมสินบางคนก็เม้นนะว่าทอกัสซออกวันไหน ต้องรู้นะครับเสียหน่วยนะออมสินออกเดือนละครั้งนะครับออกทุกวันที่16นะทกสนะครับออมสินกับรัฐบาลวิงรูด7นะครับ7จ็ดห้าเดเปดเจดเเน้นเจ็้าและเจดปดนะครับเก้าเจ็ดห้าเจดแปดสีหางรูดก็ได้นะครับรูดก็ได้เพราะราคามัน เหลียไม่ลดเหมือนรัฐบาลอันนี้คืออมสีนะครับใครยังไม่เห็นรัฐบาลบ้างเอาถามหน่อยตอนนี้รัฐบาลตัวไหนมาแรงตัวไหนอันทุกคนซื้อได้ไหมอาจารย์ไลให้มาตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าหลังหวยออกสามสี่วันเนี่ยนะทุกคนน่าจะจัดเต็มกันหมดแล้วนะ เอฟซีที่ติดตามกันจริงๆน่าจะอิ่มนะครับนอกจากคนยังจะมาถามว่ารัฐบาลรัฐบาลอันนี้คงไม่ทันเขาหรอกครับ <c oughs> อ่ะอ่อั้นแน่นอนใต้ดินอั้นนะครับในระบบออนไลน์บาทละสามสิบแล้วเนี่ยบาทละสี่สิบแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับนะบางแข่งก็บาทละยี่สิบเนี่ยไม่เหลือหลอกครับเนะี่ยไม่เหลือแล้วนะตัวไหนมันอัน้นมันดังมั่งเอ,อนะ่ยนะมีไหม เอมนท์ให้ดูหน่อยนะครับทุกคนนะใครเล่นออนไลน์เก้าห้าแปดกิดมาแรงคุณเพียนสีนะครับจะตัวนิ้นะอ้าเดี๋ยวจะได้ดูชุดรวมนะครับชุดรวมและชุดรวยเนี่ยชุดรวยก็คือชุดสามตัวของอาจารย์นั่นแหละนะครับเนี่ยตัวนิ้นนะครับรัฐบาลนะครับรัฐบาล ทุกคนพิมพ์รัฐบาลเม้นรัฐบาลรัฐบาลให้หน่อยนะครับสรุปนะครับฟราเลขของอาจารย์เนี่ยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวานะครับได้เด่นตัวเดียวนะครับนะที่ฝันในสูตรนี้บนกับล่างเป็นตัวเดียวกันนะครับบนกับล่างเป็นตัวเดียวกันเล่นบนเล่นล่างนะครับ เล่นบนเล่นล่างจากสถิตินะครับใครที่ตามนะวันที่หนึ่งธันวาคมนะงวดหนึ่งธันวาคมหกสามที่ผ่านมาเลขอาจารย์เข้ามาเท่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะแปดสี่กับเก้าสี่นะครับนะงวดน,นี้นะได้ตัวเดียวกันคิดว่ามีโอกาสบนล่างเหมือนเดิมกันนะครับทุกคนนะ รัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับตอนรับปีใหม่กันนะหาเงินนะใส่วันคริสต์มาสหรือนะใส่ปีใหม่กันนะครับนะรัฐบาลนะบนล่างคือเก้านะครับนะใครชอบตัวไหนถ้า,าน่าชอบนอกเหนือจากที่อาจารย์เน้นไหมอ,อันนี้คือชุดรวมนะครับ นะไม่ใช่ชุดเน้นนะนะนะชอบตัวไหนแต่อาจารย์ก็ชอบทุกตัวนะครับชอบทุกตัวเลยแต่ว่าตามสูตรแล้วนะครับเน้นนะคือหลักหน่วยเนะี่ยมันมีแค่3ามตัวเอามาหมดนะนจะออกตัวไหนก็เป็นของเรานะก็นะคือตัวชุดรวยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูชุดรวยนะชุดรวยก็คือชุดเน้นนะครับนะชุดรวยนะครับนะ 929495หนะครับหลักร้อยนะครับงวดที่แล้วเน้นไปเจ็ดนะครับชุด3ตัวนี้ให้เจ็ดูหลักร้อยไป2ชุดนะผลก็ที่ออกก็คือเป็น7 6 1นงะครับงวดนี้หลักร้อยนะสังเกตให้2ไป2ชุดก็คือสูตรเดิมที่เป็น7นะครับเนะี่ย ถ้าเดินต่อมันก็จะมาตามนี้นะอันนี้คือชุดรวยะจะชับพื้นที่ลงมาอีกสําหรับใครไม่อยากไปเล่นเลขชุดเยอะๆก็ตัดเล่นงบน้อยๆเอาตามนี้ก็ได้นะแต่ว่าชุดรวมอาจารย์ก็ชอบนะไม่รู้จะมาบนมาล่างเพราะรว,วมบนล่างแต่ให้หนักสามหางนี้นะครับมองออกแล้วเนาะ นั่นคือรัฐบาลนะครับส่วนเก้าหนึ 9, ่งเก้าจิตเก้าปก็ชอบนะครับก็ชอบอยู่นะก็ชอบเหมือนกันนะมันก็เป็นไปได้แต่ก็เล่นได้นะครับแต่เรามาหนักชุดสามหางนี้แต่ไม่ไม่ตัดในจันไม่ไม่ตัดนะคือเล่นทุกตัวเลยไปกลับบนล่างแล้วก็มาหนักตัวสามหางนะจันจะทําแบบนี้นะเป็นคนทําจริงๆเราลัดกลุ่มไว้ <S <S เคยมีบทเรียนแล้วไปตัดตัวที่มัน เรียกตัวเองถูกแต่ไม่ได้ตังค์ไปตัดไม่เล่นครบอย่างเงี้ยเคยมีช้าใจคนอื่นได้ตังค์คนอื่นรวยตัวเองก็มั่นใจก็ฟันตัวเดียวเม็ดเดียวอย่างเงี้ยอืมไปออกตัวที่เราไม่เน้นหลายครั้งอย่างเงี้ยออกหลังจากนั้นมาซื้อทุกตัวที่ทําแต่อาจจะซื้อน้อยหน่อยกว่าชุดที่เน้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลขอกออกตัวไหนนะถ้ารู้ปุ๊บก็ซื้อตัวเดียวนั่นแหละ ช่ไครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อเป็นไปได้หมดทั้งนั้นอ่าทุกคนเห็นหมดแล้วเนาะ,ะลงให้หมดแล้วนะครับะลองเลื่อนดอูเลื่อนดูในเพจทุกๆเพจนะป,ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แล้วเนาะก็ไปหาไปหาซื้อนะครับแบตเตอรี่ก็ซื้อก็ซื้อได้หรือนะว่ามันอยู่ในเครื่องนี้ มันอยู่ในเครื่องนี้ว่าจะให้ดูทะเบียนฝันฝันฝันกับรถพอดีฝันนะครับไปเอารถมาใหม่ก็ฝันว่าเอาผ้าคลุมรถไว้แล้วมารู้ในความฝันเหมือนคนเอามาเอาผ้าคลุมรถออกให้เห็นป้ายทะเบียนนะครับหรือมันจะออกทะเบียนรถแต่ไม่ได้อยู่ในในเครื่องนี้ อยู่ในเครื่องที่ไล์อยู่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะจะลงให้อประมาณนี้นะครับทุกคนนะอ่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับเจอกันวันพุธนะครับวันพุธหัวออกวันพุธนะครับเนี่ยมาถามไทยกันเนาะ,ะโชคดีสวัสดีครับ